สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้ามีไอเทมน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ฟ้าเพิ่งได้มาวันนี้แบบใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะคะ นั่นก็คือแดนนี่ก็คือนาฬิกานั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่นาฬิกาธรรมดา มันเป็นเครื่องมือที่เชื่อมต่อคุณกับโลกของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซี คือคุณนะคะสามารถดูเหรียญไม่ใช่สิ ดูราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีได้จากนาฬิกาตัวนี้เลยนะคะ แบบสะดวกสบายมาก ผ่านการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ กับ Exchange ต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox แกะกล่องกันว่าข้างในนะคะมีอะไรบ้าง แล้วก็มันทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกเรามาดูภายนอกกันก่อน แพ็กเกจกล่องก็ดูดีมีระดับนิดนึง น้ำหนักก็เบานะคะทุกคนไม่ได้หนักนะ อันนี้มีชื่อว่า Cryptoclock นะคะทุกคน คือชื่อของเครื่องอ่ะน่าจะชื่อว่า Cryptoclock มั้ง ถ้าจำถ้าไม่รู้นะอะเรามาลองแกะกันเลย ดึงดึงเป็นสติกเกอร์ธรรมดา อันนี้น่าจะแบบ อ่า เลื่อนออก อ๋อ เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ เป็นกล่องแบบสไลด์นะคะ เปิดออกมาก็มีอะไรบ้าง ข้างในนะคะก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะทุกคน มี คิว อาร์ code
สินค้าใหม่อาจจะมีข้อบกพร่องไม่มากก็น้อย หากท่านพบปัญหาการใช้งาน ได้โปรดบอกเราเพื่อนำไปปรับปรุงที่ดีที่สุดกับบุญ
นะ อันนี้เป็น คิว อาร์ code ให้เราแบบว่าไปติชมเขาได้นะคะ สแกน คิว อาร์ code ได้เลย แล้วก็มี อุ๊ย เธอ ฉันรู้สึกว่าอันนี้มันแบบว่า มันเล็กจัง <laughs> มันเล็กกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ เธอดูหน้าตามัน นะคะ ในกล่องนี้มันก็จะมีอันนี้มาให้นะคะ นี่ตัวหลักของเราก็คือตัว Cryptoclock นะคะ ซึ่งมันดูขนาดเล็กกว่าที่จินตนาการเอาไว้นิดนึงนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าฟ้าสั่งจาก Lazada มานะ เห็นจาก Lazada มาก็เลยลองสั่งมาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะทุกคน ลองดูแล้วกันว่ามันจะใช้ดีขนาดไหน แต่ว่าไม่รู้นะว่ามันจะคุ้มกับราคาไหม เรามาลองดูกัน ในกล่องนะคะก็จะมีตัวนี้มาให้นะ คิว อาร์ code ติชมนู่นนี่นั่น แล้วก็มีตัว Cryptoclock อันนี้ แล้วก็มีแอลกอฮอล์เช็ดแผ่นนะคะทุกคน เช็ดแผ่น <laughs> แอลกอฮอล์แผ่นนะคะ เอาไว้เช็ดแว่นหรือว่าเช็ดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะคะทุกคน เขาเอามาให้สองแผ่น แล้วก็มีตัวนี้ ไม่มีอะไรแล้วข้างใน มีแค่นี้เลย อ่ะ ไป เก็บนะ เรามาสนใจกันแค่นี้ อันนี้ไม่สนใจเนาะ ทิ้ง เก็บไป เรามาสนใจอันนี้กันดีกว่า อันนี้ก็คือห่อพลาสติกมาให้เรียบร้อยนะคะ มันเหมือนไอ้นี่เลยอะ แบบเหมือนไอเนี่ยอะไรนะแผงโซลาร์เซลล์เลย อ่ะทุกคนดูข้างหลังมัน <laughs> ยังมีแผงวงจรอยู่เลยอะ อ่ะดูแกะ นะคะ นี่ทุกคนอ๋อนี่เขาจะมีสายข้างหลังนะคะเขาจะมีสายมาให้นะคะเป็นสายแบบ ยู เอส บี มันเป็นสาย ยู เอส บี หรือเปล่าแกะก่อน ชุบ นี่ ชุบ อ่ะ อุ้ยเขามีปากกามาให้ด้วยเป็นที่จิ้ม นี่เป็นที่จิ้มว้าว แล้วเขาก็จะมีสายนะคะเป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็อีกหัวหนึ่งเป็น Type C มาให้นะคะมีสามอย่างอันนี้นะคะในตัวของ Cryptoclock นะคะเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่า แกะ ตรงนี้เขาห่อซีลมาให้ตึงๆดูดีนะ แต่มันดูแบบยังเห็นแผงวงจรอยู่เลยทุกคนเขาก็น่าจะแบบว่า ทำดีกว่านี้ไหมนะไม่รู้สิ อ่ะมาดูกันว่ามันจะใช้งานยังไง อันดับแรกเราเสียบอันนี้ก่อน นะคะเรามาดูกัน โอ้โหหัวเสียบ Type C ก็คือแบบ เห็นเปลือกข้างนอกเลยอะ เสียบแบบให้เห็นกันอย่างนี้ไปเลย เออ จะรอดไหมเนี่ย ฮะเข้าหรือยัง <laughs> เอ๊ะมันจะไม่หักใช่ไหมอ๋อได้แล้ว ต้องเสียบให้มันแบบดังแป๊กนะมันถึงจะเข้าอ่ะทีนี้เราลองมาเสียบกับ คอมดีกว่าเอ้ย ไม่ได้ดีกว่ามันต้องเป็นหัว ยู เอส บี เดี๋ยวไปหาปลั๊กมาก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนแป๊บนึงนะคะทุกคน
A few moments later.
โอเคแล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยนะคะซึ่งในคอมนะคะมันเป็น MacBook นะมันไม่มีตัว ยู เอส บี อันนี้นะคะฟ้าก็เลยใช้เป็นตัวอันนี้เอาเป็นปลั๊กเสริมนะ เอามาเสียบแบบคือมันจะเสียบกับอะไรก็ได้ที่มันต้องมีไฟอ่ะมันถึงจะติดอ่ะ นะทุกคน อ่ะแล้วก็เสียบกับ ตัวปลั๊กไปเลยตึ้งๆเสียบหรือยังติดเปล่า อ่านี่ทุกคนติดแล้วนะคะ ติดแล้ว Cryptoclock รอมันอัปเดตสักครู่ Connect to Wi-Fi มันกำลัง Connect to Wi-Fi ให้นะคะนี่ อ่ะทีนี้มันก็ขึ้นตัว Connect Wi-Fi ให้นะคะทุกคนจะต้องเชื่อม Wi-Fi มันจะขึ้นให้ Connect Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ว่า Cryptoclock นะทุกคนทุกคนต้องไปเชื่อม Wi-Fi แล้วก็หา Wi-Fi Wi-Fi setting เขาบอกว่าตัว Wi-Fi อ่ะมันจะขึ้นช้าหน่อย ประมาณสักหนึ่งนาทีหรือว่าสองนาทีสามนาทีอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องรอให้มันขึ้นก่อน พอมันขึ้นตัว Wi-Fi เสร็จแล้วมันถึงจะใช้สแกน คิว อาร์ Code ได้ หรือว่าใส่เลข ยู อาร์ แอล ก็ได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้ฟ้าก็กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ ใช้เวลาสักพักหนึ่ง เราจะลองใช้งานให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยนะคะ ว่ามันใช้งานยังไง แล้ว คุ้มไหมถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อ โอเค รอก่อน ยังไม่ขึ้นเลยทุกคน ฉันต้องรอเธออีกนานไหม ต้องรอเจออีกนานไหม โอ้ my god อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว connect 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 อ่ะทุกคน อันนี้ก็คือ connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่ ถ้าเกิดว่ามีโทรศัพท์ก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แต่ว่าใช้โน้ตบุ๊กเนาะ ก็เลยเข้าเป็นรหัสเลข ยู อาร์ แอล แล้วกันนะ หนึ่งเก้า แล้วก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ไปเลยนะคะ ที่เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดหนึ่ง แล้วก็ enter อืม ทีนี้นะคะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ Cryptoclock Wi-Fi Setup คือเราจะต้องใส่ชื่อ Wi-Fi ที่เครื่องของเราอะเชื่อมอยู่นั่นเอง ไม่ใช่ของ Cryptoclock นะ เป็น Wi-Fi แบบที่เราใช้ปกติอะว่าเราใช้ Wi-Fi อะไร ตัวนี้มันจะไม่เชื่อมอัตโนมัตินะคะ คือเราต้องใส่ชื่อ Wi-Fi เองนะ ก็จะใส่ไปว่าสยาม B L O C K Siam Blockchain อัปเดตฟรี Wi-Fi เซฟไหม not now ถ้าเกิดว่าชื่อ Wi-Fi กับรหัสถูกนะคะ มันจะเปลี่ยนหน้าตรงเนี้ยที่มี คิว อาร์ code อะ มันจะรีเซ็ตให้ อ่ะ เนี่ยมันกำลังรีเซ็ตให้แหละ ดูนะคะว่ามันจะขึ้นว่าอะไร อ่ะ นี่นะคะทุกคนมันก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ชื่อ Wi-Fi ถูกรหัสถูกนะคะ มันจะเข้ามาที่หน้าตานี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่อะไรผิดไปสักตัว มันก็จะกลับไปหน้า คิว อาร์ Code ใหม่นะคะ ซึ่งให้เราเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่นั่นเองนะคะ ทีนี้มันก็เข้ามาที่หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ จะมีรูปของซาโตชิด้วย แล้วก็จะมี ตัวเลขวันที่เวลาของตอนนี้นะคะ ที่มันกำลังเชื่อมต่ออยู่ แล้วก็มีชื่อนามสกุล ตัวที่มันเป็นวงเล็บข้างล่างอ่ะ อันเนี้ยคือชื่อเล่นเราสามารถใส่ได้ แล้วก็มีชื่อบริษัท แล้วก็เหรียญ Bitcoin นั่นเองนะคะ ทีนี้หน้าตาตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ คือเราสามารถเปลี่ยนรูปภาพเป็นรูปหน้าเราก็ได้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนสีของตัวเลข เปลี่ยนสีพื้นหลัง หรือว่าเปลี่ยนชื่อจากซาโตชิ นากาโมโตะเป็นชื่อของเราเองก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวฟ้าจะลองทำให้ดูก่อนว่ามันทำได้ไหม นะคะ การเปลี่ยนชื่อหรือว่าข้อมูลต่างๆที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ เรียกว่าโปรไฟล์แล้วกัน ทุกคนจะต้องคลิกไปที่ นี่ หน้าตาของ ซาโตชิ มันก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนตอนแรก แต่ว่าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็แค่สแกน คิว อาร์ Code หรือไม่ก็ใส่เลข ยู อาร์ แอล ไปเลยนะคะ หนึ่งเก้าสองจุด หนึ่งหกแปด จุดศูนย์จุด สี่หนึ่ง ถูกไหมวะ ถูก แล้วเราก็ enter นี่ทุกคนมันก็จะมาอยู่ที่หน้าตาแบบนี้นะคะ มันก็ยังเป็นรูปซาโตชิอยู่นะ คือรูปอะมันต้องอัปโหลดในขนาดที่รูปมันเป็นขนาดร้อยคูณร้อยพิกเซลเท่านั้นนะ แล้วก็เป็น JPEG นะ พี เอ็น จี ไม่น่าได้ ร้อยคูณร้อยเท่านั้น ฟ้าไม่เปลี่ยนอะไรกันรูป ไม่น่าจะมี รูปขนาดนี้ก็ไม่เปลี่ยนละกันอะเรามาดูที่นี่ อันนี้เป็นชื่อนามสกุล ฟ้าจะใส่เป็นชื่อของฟ้าไปแล้วกัน ทิวากร อาร์ เอ็น นะคะ แล้วก็นามสกุล J U E N G R U N G K I J อ่ะ เอ้ย นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือชื่อเล่นของเรานั่นเอง ชื่อเล่นของเรา ใส่ไปเลยน้ำฟ้า แล้วก็โฟลเดอร์อันนี้คือชื่อบริษัทนะคะ S I A M B L O C K Blockchain อ่ะ Blockchain นะ ตัวนี้ คืออะไรนะ Bitcoin เราสามารถใส่อะไรได้ ดูก่อน Company name อ่ะ Siam Blockchain ไป B L O C K C H A I N อ่ะ แล้วก็อันนี้ don't just verify motto คืออะไรดี กลับไปเหมือนเดิมแล้วกันไม่ใส่ไม่เปลี่ยนเนาะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไฮไลท์ก็คือ background color สี background ข้างหลังเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ ฟ้าจะลองเลือกแบบสุ่มๆมั่วๆไปแล้วกันนะ เอาสี เอาสีเหลืองแล้วกัน อืม สีเหลืองแล้วก็ชื่อนามสกุล name นามสกุล ชื่อนามสกุลเอาสีดำนะ แล้วก็ nickname ชื่อนางฟ้าเอาเป็นสี สี สีขาวถูกแล้วไม่เปลี่ยน แล้วก็ Moto Color ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเอาสีอะไรดี อ่ะ สีดำ สีขาวแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า สีเหลืองนี่แหละดีละ Date and time color เวลา เวลาวันที่เอาสีแดง สีฟ้าไป สีฟ้านี่ดีกว่า อ่ะ สีฟ้าไป แล้วเราก็กด อัปโหลดโปรไฟล์ได้เลยค่ะทุกคน ดึงๆ Y ให้ใส่อะไร ใส่อะไร Bitcoin ไปแล้วกัน ได้ไหม อัปโหลดโปรไฟล์ อ่ะ ได้ ทีนี้เราก็จะมาดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นหน้า มันจะอัปเดตหน้าโปรไฟล์ให้เรารอสักพักหนึ่ง อ่า นี่ อัปเดตให้เราแล้ว Cryptoclock ได้ไหม Connect to Wi-Fi อ่า นี่ทุกคนมันก็เปลี่ยนหน้าตาโปรไฟล์ของเราแล้วนะคะ เป็นพื้นหลังสีเหลือง หน้าตาก็รูปภาพเหมือนเดิมนะคะ เพราะฟ้าไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ตัววันที่กับตัวเวลาก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลก็เป็นชื่อของฟ้าแล้ว ก็คือที่ว่ากรจึงรุ่งกิจนะคะ ชื่อเล่นน้ำฟ้า Siam Blockchain นู่นนี่นั่น อ่ะ เรียบร้อย อันนี้คืออัปเดตโปรไฟล์ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว และทีนี้เราก็จะมาเข้าไปที่หน้าเหรียญของเรา ก็คือกดที่ตึ้งๆ กดที่ภาพพื้นหลังนะคะ มันก็จะเข้ามาที่ราคาเหรียญแล้ว ในนี้มันมี Bitkub กับ Bitcoin นี่เปลี่ยนได้ ตรงนี้ก็จะขึ้นราคานะคะ ส่วนตรงนี้ Set พอเรากดเข้าไปมันก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแบบมีให้ลดแสง มีให้ อะไรอะเวลา เวลาของหน้าจอเปิดปิด อันนี้ไม่ได้ตั้งเป็นสิบเป็นศูนย์วิ แล้วก็ตัวไทม์ไลน์ของราคามันก็จะอัปเดตทุก สิบ วินาทีนั่นเองนะคะทุกคน ตรงนี้สามารถไปเลือกเล่นได้นะ อ่ะ กดกลับ ตรงนี้ฟ้าจะลองมาเปลี่ยนตัวสกุลเงินให้ดูนะคะ วิธีการเปลี่ยนก็คือกดที่นี่ โลโก้เหรียญ นี่ กดที่โลโก้เหรียญนะคะ นี่มันก็จะขึ้นตัว คิว อาร์ code กับ ยู อาร์ แอล มาให้ เราก็ลองใส่เหมือนเดิมเลย ใส่ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ หนึ่งเก้าสอง จุด หนึ่งหกแปด แล้วจะพิมพ์ทำไมอีกวะ ขึ้นทำไมให้เลยนี่วะ อ่ะ ไป นี่ทุกคน select coin เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอาเหรียญไหน มีเหรียญเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลย อ่ะ ลอง นี่แล้วกัน เหรียญอะไรดี เหรียญนี้ Binance อ่ะ เหรียญ Binance กับ Ethereum แล้วกันเนาะ Binance กับ Ethereum อืม แล้วก็กด Submit ได้เลยค่ะ เนี่ย มันจะเลือกได้แค่สองเหรียญนะคะทุกคน ได้แค่นี้จริงๆ มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว กด Submit ไปเนี่ย มันก็จะอัปเดตหน้าให้ ส่วนตัวนะคะ ฟ้าคิดว่ามันก็ใช้งานง่ายนะ แต่ แต่แค่มัน มันมีแค่สองเหรียญเองอะ นี่ อัปเดตให้แล้ว มันก็แอบดูยากนิดนึง แต่ว่าการใช้งานก็ค่อนข้างโอเค กับราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ อืม ขึ้นแล้ว นี่ มันก็จะเป็นเหรียญ Binance ให้เราแล้วนะคะ ก็จะมีชื่อเหรียญ เป็นตัวย่อให้เป็น บี เอ็น บี แล้วก็มีโลโก้เหรียญ นี่ กดอีกทีก็จะเป็น Ethereum เป็นชื่อเหรียญ Ethereum นะคะ อี ที เอช แล้วก็มีรูปโลโก้เหรียญ Ethereum ด้วยนั่นเอง แล้วก็จะมีราคาเหรียญบอกด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ยู เอส ดี ที นะคะ นี่ทุกคนก็มีประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ มีหน้าโปรไฟล์ มีหน้าให้ดูเหรียญ มีข้อมูลส่วนตัว เราลองไปเล่นได้นะคะ ซื้อมาเล่นได้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้มันเป็นตัว prototype นะคะ เป็นต้นแบบสภาพก็คือนี่เป็นแผ่นอะคริลิกธรรมดานะ ไม่มีอะไรเลย นี่เป็น เป็นแผ่นอะคริลิก แล้วก็มีตัวจอมาให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวปากกาอันนี้จิ้ม ระบบสัมผัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทุกคนต้องใช้แบบปากกาจิ้มแบบหนักมือนิดนึง มันเป็นแบบการสัมผัสแบบรุ่นเก่าอะ เนี่ยแบบใช้มือสัมผัสไม่ได้นะ อืมแต่มันก็สมราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลองมาซื้อใช้เล่นๆได้ แบบน่ารักกระปุกกระปิก เอาไว้แบบประดับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ คนผ่านไปผ่านมา เอ๊ะไอ้นี่มันคืออะไรนะอ่ะก็น่าสนใจดีนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนทีนี้เราก็มาสรุปข้อดีข้อเสียของตัว Cryptoclock กันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยนาฬิกาตัวนี้นะคะ มันมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็กระทัดรัด มันเล็กกระทัดรัดดี ไม่ได้แบบ เปลืองพื้นที่มากมาย วางบนโต๊ะก็ได้ หรือว่าจะวางตรงหน้าคอมก็ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็การทำงานของมันก็ไม่ได้ยากเลยค่ะทุกคนง่ายมากนะคะ เพียงแค่เชื่อมต่อ Wi-Fi Connect Wi-Fi สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ ใส่รหัส ยู อาร์ แอล ก็ได้นะคะ ก็สามารถเข้าได้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะเข้าครั้งแรกครั้งที่สองก็ไม่ต้องเข้าแล้วนะคะ เวลาปิดกดปิดใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาให้หน้านี้ได้เลย ไม่ต้องไป Connect Wi-Fi อะไรอีกแล้วนะคะ ส่วนข้อเสียของมันก็คือ ตัวนี้มันต้องใช้ไฟตลอดเวลาทุกคน มันต้องวางอยู่กับที่ตลอดเวลา เวลาจะยกไปไหนมาไหนก็เอาไปได้นะ แต่ว่าคุณต้องมีปลั๊กไปด้วยอ่ะ มีเนี่ยมีสายไอ้นี่ไปด้วย มีหัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย สามารถเชื่อมต่อกับคอมได้ ถ้าเกิดว่าคอมของคุณมีตัว ยู เอส บี ก็สามารถเสียบได้ใช้ได้ปกติเลยนะคะ แค่มันต้องใช้ไฟตลอดเวลานั่นเอง อันนี้ก็คือข้อเสียของมันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ นักเทรดมือใหม่เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก แล้วก็ส่วนเรื่องของฮาร์ดแวร์อะไรใดๆข้างหลังเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ มีทั้งคู่มือแล้วก็รายละเอียดต่างๆ มากมายเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่ดูวิธีการทำของฟ้าแล้วไม่เข้าใจก็ไปอ่านคู่มือข้างล่างได้เลยนะคะ บอกก่อนว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวแบบ prototype นะคะ เป็นตัวต้นฉบับยังไม่ได้มีอะไรเสถียรมากมาย อย่างการรอ Wi-Fi นะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควร ประมาณ สองถึงสาม นาทีได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหรือว่าใครที่ลองซื้อมาใช้แล้วก็ลองมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็ทักมาถามได้เลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย